คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะวันนี้ก็มาขอโชคหวยลาวเด้อไข่เอ้ยพุนละทั้งฝั่งแม่น้ำโขงพุนละเลขลาวก็จะมีจันทร์มีพุธมีศุกร์เพิ่นออก2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไก่จ้าไก่จ้าขอให้ตัวเลขจุดธูปขอให้ไก่บอกผ่านเลขธูปมาให้ลูกให้หลานได้ไปเป็นแนวทางในเด้อช่วงนี้ออกพรรษาแล้วกะบุญกฐินเด้อไข่เด้อขอเพิ่งพาและบารมีค่ะท่านผู้ชมค่ะกะบอกกล่าวเพิ่นนิดนึงนะคะว่ามาขอเนาะบ่ค่อยได้ขอเด้ท่านผู้ชมค่ะไอ้ไข่นี่เคยครั้งหนึ่งอยู่เนาะขอเนาะแต่ว่าตอนนั้น85หรือหยังล่ะแอดก็ลืมแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะนานแล้วนะเพราะว่าบ่ค่อยได้ขอให้ส่วนมากจะไปขอปู่จอมปลวกเนาะโอ้ยเข้าไปเบิ่งในคลิปเด้อท่านผู้ชมค่ะในอันก็เห็นนะคะเห็น7ก็ว่า7อยู่ก็คือจัง77แต่ว่าหักจักเว้าบ่เว้านะคะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปทวนเนาะอันมื้อนี้ก็มาขอโชคไอ้ไข่นะคะเลขธูปผู้นาคจอมปลวกเขาก็จะไปขอเพิ่นคือเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็จะไปตามแม่ตะเคียนให้นะคะไข่อยู่ดอกตรงกับเสาร์อาทิตย์เนาะอันพอดีฝนตกไหมคะท่านผู้ชมพายุเข้าบ่เพิ่นว่าเนาะฝนตกสูตรย้ายก็บ่ทันได้ลงนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะภะคะวะโต อะระหะโต ค่ะท่านผู้ชมคะ เลขธูปหนึ่งมานะคะ หนึ่งหยังมาตัวยาวแท้บัดทีนี้ หนึ่งหรือ หนึ่งกับเจ็ดอาจจะตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมคะ ก็อ่ะ รอลุ้นตัวต่อไปเด้อ ไข่เอ้ย ซอยเหลือเด้อเจ้าค่ะ มีเข้าสามตัว เดี๋ยวเอาไก่มาถวายเนาะ แต่ก่อนก็ได้โชคได้หยังนะคะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ขอเพิ่นนะ สังเกตว่าแอดเร่บ่ได้ลงนะคะท่านผู้ชมคะ ก็แต่ก่อนก็ลงนะคะ ก็จะมีเข้ามีหลุดแน่เนาะท่านผู้ชมคะเนาะ ช่วงบารมีเพิ่นอันก็จะ เพิ่นก็มาซอยมาเหลือ ซอยเหลือเฮาได้นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะเนาะ เอาแนมไปอัน แนมไปคือจั่งนมเพิ่นเป็นตานี่นะคะ เป็นตา เป็นตาคนนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ ขออนุญาตชี้เด้อ นี่เป็นคือจั่งตานี่ไหมคะท่านผู้ชมค่ะ เอาสองข้างเลย เพิ่งสังเกตเห็นนี่แหละตั้งแต่มีมานะคะ บูชามานะคะ ก็แพงนิดนึงเนาะท่านผู้ชมค่ะ บูชามา เอา 16 16 เด้อ ว้าย ถืกเลขผู้ขา อ่ะ สูตรก็ฝากติดตามเด้อท่านผู้ชมค่ะ งวดเมื่อกี้ 78 79 เนาะ โอ้ย คันแข้วท่านผู้ชมค่ะ เว้าหยังหลายก็บ่ได้นะ โอ้ย เว้าหยังหลายก็บ่ได้ ได้แต่อุ๊ยอุ๊ย กะว่าสิบอกให้กันอยู่ดอกว่ากันเบิ้ล 77 กะปากอิหยังล่ะคือบ่เว้าไป อันผู้ข้าก็ได้แต่ค่าธูปค่าเทียน แม่ตะเคียน สิเอาไปถวายเพิ่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตามให้เนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็ตามไอ้ไข่ก่อนเนาะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าแม่นจั่งใดก็จะมาขอเรื่อยๆให้อยู่นะคะท่านผู้ชมคะ เพิ่นก็ เพิ่นสิมีช่วงอยากให้ขอ ช่วงบ่อยากให้ขออยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ บอกถึงว่านะคะ ปลาไหลเผือกนะคะท่านผู้ชมค่ะ อยู่บ่อหน้าบ้านเนาะ อันเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้บ่ได้เห็นหลังเพิ่นแล้วเด้ ไปจุดธูปขอเอาบ่คะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อเพิ่นโปรดภัยเฮาเนาะ บ่ถึงว่าเนาะ จะลองไปจุดอยู่นะคะ งวดนี้ท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่ากะตรงปากบ่อก็จะมีพญานาคห้าเศียรนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดบูชามาเนาะ จะจุดอยู่ดอกค่ะ งวดนี้จุดอยู่ อ่ะ เดี๋ยวจะลองงวดนี้ล่ะ เป็นงวดแรกเนาะ ก็จะเอาอันกุมารไอ้ไข่ แล้วก็จะไปขอไอ้ปู่ปลาไหลเผือกเนาะ ข้างหน้าเนาะ แล้วก็ปู่นาคเฮานะคะ จอมปลวกก็จะไปขอเพิ่น แล้วก็แม่ตะเคียนนะคะ บ่แน่อาจจะกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเนาะ เป็นห้าอย่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ จะลองนะคะ บ่แม่นว่า เดี๋ยวนะ บางท่านอาจจะว่า เออ เฮาลงเยอะเกินไป ท่านผู้ชมคะ ก็คือ อยากลองเบิ่งว่าแต่ละสถานที่นี่ออกมาน่ะ จะเป็นแบบใดนะ ท่านผู้ชมคะ เพิ่นจะโปรดภายเฮาบ่แต่ละที่แต่ละหม่องนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงใดเข้าจั่งซี้ เฮาก็จะตามให้แหมฮะท่านผู้ชมคะเนาะ บางครั้งบารมีแต่ละที่เนี่ย เพิ่นอาจจะให้ได้งวดหนึ่งหรือสามงวด หรือห้างวด หรือเก้างวดนะคะ แล้วแต่บารมีเพิ่นเด้นะคะท่านผู้ชมคะ คือจั่งคนทำสูตรคือกันนะคะ จับตัวเลขนะคะท่านผู้ชมคะ บางท่านนะอาจจะจับเข้าต่องวด คือช่วงนั้นดวงหรือว่าอาจจะเป็นบารมี มีแนวหยังมาซอย ก็จะซอยได้ประมาณ ปู่เพิ่นว่านะคะ ก็จะมีสามงวด สามงวดนี่ สามงวดต่อ แล้วก็ห้างวด บางคนก็ห้างวด พอเข้าสามงวดแล้ว บางครั้งอาจจะหลุดไปนะคะท่านผู้ชมคะ ณ ตอนนั้นบารมีเพิ่นลดลงแฮะ บ่แม่นว่าสิเข้าทุกงวด ทุกงวด ทุกงวดเด้ค่ะท่านผู้ชมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแบบว่าเวลาเนาะ คือแบบว่าสามงวด ห้างวด เก้างวดนะคะ ให้ถืกหลายกว่านั้นก็ เว้าง่ายๆก็ขึ้นอยู่กับพลังบารมีเนาะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็ไตร่ตรองดูนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย อันข้อยคือเห็นตาเพิ่นนั่นพริบๆ มีผู้ใดเห็นคือผู้ข้าบ่ ตั้งแต่ผู้ข้าได้มาผู้ข้าก็บ่ได้สังเกตเด้อ ขอจับแหน่เด้อ เจ้าค่ะ ขอชี้แหน่เด้อ นี่แหม เอาผู้ข้ามานั่งลงมีมื้อนี้ล่ะ ผู้ข้าเห็นเป็นคือจั่งว่าตาเพิ่นอยู่นี่นำ ปาดสี่ตาพุ้นตั๊วนี่ ปาด ไอ้ไข่มีสี่ตา เอาท่านผู้ชมค่ะ จะบ่ค่อยเห็นแอดเรถ่ายลงแม่นบ่ แต่ว่าเคยนะ เสียงฟ้าหรือเสียงหยังหรือเสียงคนมา ยาย ยายมาทายเลขบ่ เอาสมุดเลขมาทายนำอยู่บ่ยาย ฝนตก ค่ะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ มีเสียงดัง ยาย ท่านผู้ชมค่ะ 164 นะคะ 1661 1991 6446 เนาะ อ่ะ กะ ผู้เอ้ย อัน ไอ้ปู่ไอ้ไข่เอ้ย ให้ 164 ตรงๆ นั่นล่ะ 461 461 นะคะ 461 เนาะ โอ้ย อย่าให้กลับหัวกลับหาง อย่าให้เป็นตัวปริศนา อย่าให้ 1 เป็น 7 อย่าให้นั่นเถาะ ให้ 461 เข้าตรงๆ โลดเด้อ เจ้าค่ะ สาธุ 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 ขอพึ่งพาบารมีไอ้ไข่เด้อ หวยลาวเนาะ อยู่ซื่อเห็นเพิ่นมีสี่ตา เนาะ นมเพิ่นเป็นคือจั่งตานี่แหมท่านผู้ชม อ่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วิเคราะห์ไตร่ตรองดูเด้อค่ะ